สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 วันที่ 31 สิงหาคม คาซัคสถานชนะฮ่องกง 3-0 เซต 25-16 25-23 25-17 ออสเตรเลียชนะมองโกเลีย 3-0 เซต 25-16 26-24 25-14 จีนชนะฟิลิปปินส์ 3-0 เซต 25-15 25-20 25-17 อินเดียชนะอิหร่าน 3-1 เซต 22-25 25-19 30-28 25-17 เกาหลีใต้ชนะไต้หวัน 3-2 เซต 25-13 25-22 23-25 22-25 15-8 เวียดนามชนะอุซเบกิสถาน 3-0 เซต 25-11 25-12 25-9 สรุปคะแนนกลุ่ม A 2 อันดับแรก ไทยกับออสเตรเลียมีทีมละ 3 แต้ม ส่วน 2 อันดับแรกกลุ่ม B ญี่ปุ่นกับอินเดียมีทีมละ 3 แต้ม กลุ่ม C อันดับ 1 เวียดนามมี 5 แต้ม อันดับ 2 ไต้หวันมี 4 แต้ม เกาหลีใต้อยู่อันดับ 3 มี 3 แต้ม สำหรับ 2 อันดับแรกกลุ่ม D จีนมี 6 แต้ม คาซัคสถานมี 5 แต้ม